สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับออโต้คุงมันนี้อยู่ในเกม Bus Simulator นี่ผมได้ มอด มาใหม่อะ มันเป็น มอด รถสไลด์นะฮะ เดี๋ยวเราลองไปขี่เลย แต่คันแรกตอนนั้นผมไม่ได้ถ่ายนะ โคตรแรง วิ่งสามร้อยอ่ะ มันมีตรงไหนบ้างที่ทางยาว อันนี้คือเปิด ฝากระโปรง เอาล้อ เอาที่สไลด์ลงไง ฮัลโหล มันเปิดยังไงก่อน คนทำช่วยบอกด้วย แล้วว่าเขาทำมาให้แบบสไลด์ไม่ได้ แรงอยู่ เลี้ยวซ้ายตลอด อืม นี่ที่ผ่าไฟแดงไม่เป็นไร ตำรวจเมืองนี้ไม่จับหรอก นี่เป็นไงชนกระตุยเลย สู้คันนี้ได้เปล่า ไอรอนแมน แป๊บขอดูไอรอนแมนแป๊บ ก็อยากเห็นไอตอนนี้มากเลย
Make it yours at home.
ก็ ขอคัดแป๊บนึงขอไปคุยกับแม่ ก็ เดี๋ยวเราจะมาเล่นคันนี้นะรถ สุดซิ่ง ของเรา เอายังไม่ทันกด ไป อันสุดซิ่ง ของเรา
คนที่เอาแต่ทำให้ปวดร้าว แต่ใ
อืม Possible. Possible. อืม ต่อดีกว่า เอากำลังดูแล้วว่ามันจะนานขนาดไหน ไปต่อกัน สามร้อยถึงฮะ ตัด โฆษณามาแล้ว อยากลองทางยาว ดูไฟดิ ไฟมาไม่ขึ้นคันข้างบน อืมเบรก นั่นไง มา อืม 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 เฮ้ย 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 สวยละ มาดิมา หกนาทีแล้วเหรอ ฮ่า เริ่มห่วงแล้ว เฮ้ย มันขับยาก อือหือ อืม ไปกันเลย ตัดอีกแกะ เฮ้ยอันนี้ไม่ต้องตัดอันนี้ไม่ต้องตัด โอ้ยอะไรมันกัด มาแล้ว ตบ มันจะตกเนี่ยเตี้ย ไม่เป็นไรรถเราเร็ว เออปล่อยให้มัน ทันแล้ว แต่เบรกไม่อยู่ฮะ อืม อืม เบรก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  โหบีบแต่ กดผิดฮะ เงียบ ผมเงียบ เริ่มห่วงเริ่มจะพูดแล้วเนี่ย อืมพัง โอ้ยอะไรมันกัด เราจะ อ่าฮะ Free Fire โอเค โอเคเดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็น รถส่ง มะพร้าวต่อ โคตรซิ่งอะคันนั้นอะ แต่โคตรฮา เดี๋ยวเราจะไป ที่เดิมนี่ไปนี่
New for plump, glowing skin. That's a lot of science in one little swipe. Wait, what's in here?
มีแต่โฆษณา
Let's get to the bottom of this.
มานั่นนั่น เอ๊ะ อ่ะหมดละ ต้องตัดด้วยไหมเนี่ยโอ้โห อย่างงั้นคัด เลยนะคัดด้วยแล้วกัน แต่รถขนเบียร์มันไม่ใช่แบบเดียวกันนะ เนี่ยไม่ใช่กดตรงนี้นะมัน หายนะไม่ใช่ คนละแบบกัน อืม อืม โครม เบก
โลซานทูโทน อร่อยกับสองรสต่างอย่างลงตัว
ตัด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  ตัดไม่ทันแล้ว ไปต่อ อืมอืม อืม อืม อืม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  อืม อืม หนึ่งทุ่มแล้วยังไม่ได้เปิดไฟเลย เอ้ย ขับอะไร โอ้โห ตัดตัดตัดเลยอะ ให้ดูแบบ ตัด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  ไหนทุกคนก็รู้แหละแก้ไหนไปตัดนะ ก็ เราได้เอา เออ เรียกว่าอะไรนะ มะพร้าวลงนะฮะ เออ เราคนได้โคตรเนียน ใครอยากได้ อืม มอด รถ คัน คันไม่ใช่คันนี้ ก็ยังไม่ใช่ อืมไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่เอาไม่ไม่แจกคันนี้ นี่ถ้าใครอยากได้มอดรถบัสนะ คอม ไม่ต้องคอมเมนต์ เดี๋ยวผมจะ อ่า เอาลิงก์ ไว้ให้ นะฮะ อืม ดี น้องเบียร์ คอกดำ บะซิ่งบะซิ่ง อ่าคันนี้ได้มาจากไหนไม่รู้นะ จำไม่ได้แล้ว แต่แรง คันนี้ เป็น รถกระบะ แต่มันเป็นรถกระบะดำ อาร์ สามห้า รถ อะไรไม่รู้ รถกู้ภัย รถซิ่ง รถแฟด อา สามสี่ รถบรรทุก รถแห่ รถบะครอก รถดำ รถบัสซิ่ง รถมอไซค์ซิ่ง รถบัสซิ่ง บัสกาก รถ รถสไลด์ซิ่ง รถดำซิ่ง มันซิ่งตรงไหนวะ รถสไลด์ซิ่ง อันนี้เป็นรถ รถสไลด์ซิ่ง โคตรซิ่งเลย รถขนวัวซิ่ง รถขนวัวไทยเค ซิ่ง รถขนมะพร้าวซิ่ง รถขน เลือดซิ่ง รถมอเตอร์ไซค์ซิ่ง รถดูดตูดซิ่ง รถ รากรถโก ไม่รู้ รถดำซิ่ง รถซิ่ง บัสซิ่งถ้าใครอยากได้มดรถบัสบอกได้ เดี๋ยวผมแจก เดี๋ยวเดี๋ยว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อทำคลิปต่อๆไปนะครับขอบคุณครับ